ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรครับผมพี่น้องครับนี่เนาะหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสำหรับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มากันที่ร้านแฮปปี้การเกษตรครับเกษตรความสุขครบวงจรนะครับ ต้องแฮปปี้การเกษตรกรุ๊ปครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับได้รับพันธุ์ข้าวนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับผมนี่เนาะและก็เป็นที่กล่าวขวัญมากที่สุดเลยนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับใหม่ล่าสุดจากกรมการข้าวครับผม นั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่ากขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับหรือว่ากขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับผมได้สั่ง จากเพจเพจหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งทั้งราคาข้าวนะครับแล้วก็ราคาค่าส่งทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนกระสอบนี่เพิ่นก็ใส่กระสอบชุมชนครับพี่น้องครับนี่บ่ทันได้ตีตา บ่ทันได้ มีแท็กบ่ทันมีลาเบลต่างๆนะครับผมนี่เนาะ สำหรับกระสอบนี่นะครับก็เป็นกระสอบของชุมชนที่เป็นกลางๆครับพี่น้องครับนี่บ่ได้ระบุว่าชุมชนใดเนาะ เพิ่นเขียนแต่หนึ่งศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งบ่ระบุที่ไปที่มาครับพี่น้องครับนี่เพราะว่าซื้อจากเพจนะครับซึ่งก็บ่ฮู้ว่าจักสิปลอมหรือสิจริงครับพี่น้องครับในราคาหนึ่งกระสอบครับยี่สิบห้ากิโลกรัม สองถังครึ่งนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาบาทที่นี่เขามาเบิ่งกันนะครับว่าลักษณะ ของเมล็ดนะครับของเขานี่สายพันธุ์นี่เป็นอย่างไรเนี่ยครับผม ซึ่งเบิ่งจากลักษณะของเมล็ดต่างๆแล้ว เว่าถึงเรื่องของความงามเนาะของเขาในกระสอบนี่ผมให้อยู่ประมาณแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่ายังมี เมล็ดนะครับที่เป็นเมล็ด ลีบแน่ เป็นเมล็ดนะครับออกสีคล้ำๆออกสีดำๆแน่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ ซึ่งปกติแล้วถ้าเขาสายพันธุ์ที่เขามีการ เฮ็ดเมล็ดพันธุ์อย่างมีคุณภาพนี่ สีลักษณะนี่ขาวจั๊วะเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่เป็นข้าวเจ้าในลักษณะแบบนี้นะครับเมล็ดก็สีงามกว่านี้เนาะ แต่เนื่องจากว่าเป็นข้าวสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องกล่าวขวัญกันมากที่สุดนะครับเรื่องกรรมวิธีหรือว่าขั้นตอนนะครับผมของการที่ เฮ็ดเมล็ดนะครับออกมาจำหน่ายนะครับในลักษณะ แบบนี้นะครับก็คงสิใส่เวลาอันสั้นนะครับคงสิบ่ได้พิถีพิถันอย่างมากมายครับพี่น้องครับพี่เนาะน้ำขึ้นให้รีบตักพะนะครับผมนี่เนาะ เอาดังนั้นจากการที่ผมเบิ่งนี่ก็ประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่เนาะ เออส่วนลักษณะของเมล็ดนั้นครับพี่น้องครับนี่สิมีลักษณะ เหมือนกับ ข้อมูลนะครับจากกรมการข้าวนะครับว่ามีลักษณะเมล็ดใหญ่เมล็ดยาวอยู่ครับพี่น้องครับเมล็ดใหญ่เมล็ดยาวอยู่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ เอาบัดที่นี่เฮาสิมาเว้าลักษณะประจำพันธุ์นะครับของข้าวสายพันธุ์นี้เนาะเอานี่ปรับแสงเนี่ยจักหน่อยครับนี่ตอนนี้ก็เวลาก็เกือบหกโมงแลงแล้วครับพี่น้องครับนี่ต้องปรับแสงเนี่ยจักหน่อยนะครับผม สำหรับกขหนึ่งศูนย์เจ็ดหรือว่ากขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเป็นข้าวเจ้า ที่ไม่ไวต่อแสงนะครับสามารถเฮ็ดได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับผมเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับเฮ็ดขายอย่างเดียวครับพี่น้องครับนี่ อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดวันครับพี่น้องครับ สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวของข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ ลักษณะเด่นนะครับอีกประการหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับก็คือเรื่องของผลผลิตครับพี่น้องครับนี่ ผลผลิตเห็นบอกว่าได้มากกว่าหนึ่งตันนะครับหรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะ และที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นจุดเด่นนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือจะต้านทานต่อโรคเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลวสันวะครับผมนี่เนาะซึ่งตอนนี้ในปีนี้นะครับกำลังระบาด ในหน้าปีในหน้าปังของพี่น้องปองปายบ่หน่อยหรือที่เดียวนะครับสำหรับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้สามารถสิต้านทานได้ดีวสันวะครับผมนี่เนาะ เอาจึงมาบอกใจพี่น้องปองปายนะครับได้รับฟังกันนะครับ จากการที่ซื้อมาประมาณหนึ่งกระสอบครับพี่น้องครับนี่เนาะหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็ซูมให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนะครับว่านี่แหละคือข้าวที่ซื้อมาจากเพจนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะครับกขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับหรือว่ากข หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่นี่ครับผมนี่เนาะได้มากระสอบหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สินำไปทำการเพาะปลูกนะครับ อยู่ในสองลักษณะครับผมลักษณะแรกนะครับก็คือ ไปทำการเพาะปลูกนะครับผมอยู่บริเวณที่นานะครับสิใส่วิธีการนะครับทั้งหว่านแล้วก็ดำเอาครับ เพื่อสิทำการเปรียบเทียบกันเนาะ ประการที่สองนะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับผมนี่ก็ได้ทำการเตรียมไว้แล้วครับผมนี่เนาะ สำหรับอุปกรณ์ในการเพาะนะครับผม สิทำการปลูกอยู่นี่ครับผมนี่เห็นไหม นี่อยู่ในกระถางนี่ครับผมพี่น้องครับนี่กระถางขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นใส่ขี้ตมไว้นะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อเป็นดินเป็นตมเป็นโคลนนะครับจากนาทามนะครับที่บริเวณโคกหนองนาทามมะค่ามาสารคามนะครับ เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อสิทำการเพาะปลูกนะครับผม สิเป็นของแท้นะครับหรือว่าของปลอมกันเนาะ ซึ่งหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็ได้ซื้อมานะครับในราคาที่สูงอย่างมากครับผมหนึ่งกระสอบ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับพี่น้องครับเอาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับว่า สำหรับข้าวเจ้าพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับจากกรมการข้าวนะครับนั่นก็คือกขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับว่าสิเป็นยังไงเนาะเฮาก็สิมาศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับผมต้นเป็นยังไง ใบเป็นยังไงการแตกกอเป็นยังไงนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของผลผลิตนะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับทุกช่องทางนะครับที่นี่ครับแฮปปี้ การเกษตร แชนแนลของเรานะครับ ผมนี่เนาะเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยมาใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกราบคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับเนี่ยมาดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับเมล็ดของกขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับผม